สวัสดีแฟนวอลเลย์ทุกคนค่ะ วันนี้เราจะเจาะลึกเกมอุ่นเครื่อง เวียดนามพบสเปน ที่ Đông Anh Arena ฮานอย แม้ผลสุดท้ายจะจบที่สเปนชนะ 4-0 แต่หลายคนคงสงสัยว่าทำไมถึงต้องเล่นครบ 4 เซต วันนี้เราจะพาไปวิเคราะห์แทคติก การจัดไลน์อัพ และโอกาสของผู้เล่นสำรอง เวียดนามแพ้รวด 4 เซตในแมตช์นี้ โดยสกอร์แต่ละเซตคือ 22-25 18-25 20-25 และ 24-26 เกมนี้เป็นแมตช์อุ่นเครื่องก่อน World Championship 2025 ที่ประเทศไทย ตามกฎ ทั้งสองทีมต้องเล่นครบ 4 เซต แม้สกอร์จะขึ้นนำเป็น 3-0 แล้ว การเล่นครบทุกเซตครั้งนี้จึงเป็นโอกาสอันดีให้เวียดนามทดสอบแทคติกใหม่ ทดลองผู้เล่นสำรอง และประเมินศักยภาพทีมในทุกตำแหน่ง ฝั่งสเปนทีมอันดับ 32 ของโลก โชว์ฟอร์มดุดัน แข็งแกร่ง และเสิร์ฟแม่นยำ ทำให้เวียดนามรับลูกแรกได้ยาก ขณะเดียวกัน บล็อกแนวกลางนอกของสเปนสามารถป้องกันผู้เล่นสำคัญอย่างบิชเตียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เล่นเด่นของสเปน ลูเซีย วาเรลา โกเมส middle blocker สูง 198 เซนติเมตร ทำคะแนนสำคัญใน 2 เซตแรก และสร้างแรงกดดันต่อแนวรับเวียดนาม จูเลีย ดิพาวลา opposite อายุ 20 ปี ดาวรุ่งที่คอยทำแต้มต่อเนื่อง เพียอารันเดอร์มูโนส setter อายุ 46 ปี จัดเกมแม่นยำและยังทำคะแนนได้ มาเรีย ซกูรา captain outside hitter ทำคะแนนต่อเนื่องทั้งสไปค์และลูกวางบอล Patricia Laberes libero เซฟและป้องกันได้โดดเด่น Anna Escamilla และ Kay Jimenez สนับสนุนทั้งการโจมตีและบล็อก โดยเฉพาะในเซตที่ 4 ฝั่งเวียดนามทีมอันดับ 22 ของโลก ใช้แมตช์นี้เป็นโอกาสทองในการทดลองแท็กติก และให้ผู้เล่นสำรองได้โชว์ศักยภาพ ผู้เล่นหลัก Big Tuen Opposite ลงสนามในเซตที่ 3 และทำคะแนนสำคัญทันที Tran Thị Thanh Thùy Captain and Outside Hitter ทำแต้มต่อเนื่องทั้ง Spike และ Back Row Big Thùy Number 25 Middle Blocker โจมตีเร็วและบล็อกสร้างแรงกดดันลำอัง Setter จัด Quick Attack แม่นยำ พร้อมเสิร์ฟเสี่ยงเพื่อทดสอบจุดอ่อนคู่ต่อสู้ VT New Queen Number 16 Outside Hitter สนับสนุนเกมรุกและสร้างความต่อเนื่อง ผู้เล่นสำรองและดาวรุ่ง เกียวทริน Number 11 Opposite ลงเซต 1 และ 2 แสดงศักยภาพเป็นตัวแทน Big Duen เวียนถิเวียน Number 20 Outside Hitter ลงสนามบางช่วง ทำคะแนนและช่วยโจมตี เวียนถิทริน Number 15 Middle Blocker มีบทบาทในการ Quick Attack บ่อยครั้ง เวียนถิทวีฮา Libero ลงสนามบางเซตเสริมเกมรับ ผู้เล่นเหล่านี้แสดงศักยภาพสูง และถือเป็นตัวชี้วัดสำคัญก่อนประกาศ 14 คนสุดท้ายสำหรับ World Championship แท็กติกสำคัญ Quick Attack ร่วมกับ Big Thùy และเหงวียนถิทรีน เพื่อสร้างแรงกดดันที่แนวกลาง เสิร์ฟเสี่ยงของลำอาง เจาะเสา 1 และ 5 ของสเปน การปรับไลน์อัพหลักสำรอง ช่วยโค้ชประเมินสมรรถภาพและความฟิต สถิติเด่นจากเกม อัตราการเสิร์ฟสำเร็จของเวียดนามอยู่ที่ประมาณ 70%แม้เจอบล็อกและเสิร์ฟแรงของสเปน Quick Attack ทำสำเร็จประมาณ 60%ของโอกาสทั้งหมด โดยเฉพาะจาก Big Thùy และเหงวียนถิตริน คะแนนจากเสิร์ฟเสี่ยงของลำอวนเกิดผลบวกหลายครั้ง แม้มีบางครั้งพลาด แต่ช่วยสร้างแรงกดดันเชิงจิตวิทยาให้คู่ต่อสู้ เปรียบเทียบผู้เล่นหลักและสำรอง ผู้เล่นหลักอย่างบิ๊กเตียนและตรันถีทันทวียังคงเป็นหัวใจต่อทีม แต่การปล่อยผู้เล่นสำรองลงสนามใน 2 เซตแรกทำให้เห็นศักยภาพของเกียวจินและเหวียนทีเวียน ซึ่งมีความพร้อมสูงสำหรับ 14 คนสุดท้าย การลงสนามสลับกันระหว่างหลักและสำรองทำให้โค้ชสามารถประเมินความฟิตและการทำงานร่วมของทีมได้ครบทุกตำแหน่ง คาดการณ์แทคติกต่อไปสำหรับเกม World Championship นัดแรกกับโปแลนด์ โค้ชอาจปรับให้บิ๊กเตียนเล่นเต็มเกม เพื่อประสาน Quick Attack กับ Middle Blocker อย่างบิ๊กถุย การรับเซิร์ฟแรงของโปแลนด์และเยอรมันจะเป็นหัวใจสำคัญ การซ้อมเซิร์ฟเสี่ยงและปรับไลน์อัพสำรองในแมตช์นี้ ถือเป็นการเตรียมตัวเชิงกลยุทธ์ ผู้เล่นสำรองที่โชว์ฟอร์มดีเช่น เกียวตริงและเหวียนทิเวียน อาจได้รับโอกาสเฉพาะเซตสำคัญ หรือเป็นตัวสับเปลี่ยนแทนผู้เล่นหลัก การเล่นครบ 4 เซตช่วยให้เวียดนาม ทดสอบแท็กติกและผู้เล่นสำรอง พร้อมประเมินจุดอ่อนและสมรรถภาพร่างกายสำหรับคำถามเกี่ยวกับบิ๊กเตียนที่ไม่ได้ลงเต็มเกม นี่เป็นแผนบริหารพลังงานของทีม เพราะหลังแมตช์นี้ยังต้องอุ่นเครื่องกับเคนยาวันที่ 19 สิงหาคม ก่อนบินไปภูเก็ต วันที่ 20 สิงหาคม เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับโปแลนด์ นัดแรกวันที่ 23 สิงหาคม เยอรมันนัด 2 วันที่ 25 สิงหาคม เคนยานัดสุดท้ายวันที่ 27 สิงหาคม สรุปว่าแม้เวียดนามจะแพ้ 0-4 ทีมยังไม่ได้ปล่อยของเต็มที่ ยังกักฟอร์ม ผู้เล่นสำรองและดาวรุ่งได้โอกาสแสดงศักยภาพเต็มที่ ซึ่งจะเป็นตัวชี้วัดสำคัญก่อนประกาศรายชื่อ 14 คนสุดท้ายสำหรับ World Championship ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์แบบตรงไปตรงมา ไม่ปั่นไม่เวอร์ไม่เว่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ และถ้าอยากติดตามทุกแมตช์ทุกแท็กติกแบบใกล้ชิด อย่าลืมกดติดตามช่อง SpikeVibes Plus แล้วมาดูวอลเลย์บอลไปด้วยกันค่ะ